ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Hunter ไฟเบนครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Metal Gear Rising Revengeance กันนะครับ เออ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าอ่าน Revengeance เปล่า ผมก็เรียกเงี้ย โอเค เรามาเริ่ม Story Mode กันแหม ทำพูดกระแดะ โอเค มา Normal Normal <laughs> พูด พูดแบบไม่อายไฟดินเลยนะว่า normal โอเค ไม่ ไม่มี ไม่มี hard ไม่มีแบบ เอ้ย กูต้อง hard นะเว้ย ไม่ <laughs> ผมขอ normal ก่อนแล้วกัน โอเค มา ไม่เล่น easy ให้บุญแล้ว ไม่ ไม่เล่นแล้วครับ เพราะผมเคยเล่นมาแล้ว นิดนึง ไม่งั้นจะมี โอ พี ให้ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า intro intro ไรเดนให้ท่านดู หรือยังไงกัน ความจริงนี่อัด อัดครั้งที่สองแล้วครับ เพราะครั้งแรกแม่ง fail เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องครั้งที่สาม เพราะครั้งแรก fail โอ
Three years.
้ fail ครั้งสองก็ fail
We've come so far in just three short years.
ครั้งสามก็ ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
Sign of a strong leader, sir.
โอ้ my god
No.
มา เราก็ มาดู
The will of a strong people.
cutscene งามๆกันนะครับ มา สองคนนี้ก็คุยกัน โอ้ มีการเตะบอล บอกแล้ว มึงชักว่าว
And one very able advisor.
มาเตะบอลทำไมโอเค มา
Thank you, sir.
ขอบคุณครับท่าน มีการดัน
Your team deserves credit as well,
เว้น ศูนย์ศูนย์ห้า
Mister Lightning Bolt.
Mister Lightning Ball
Just doing our job, Mister Prime Minister.
เอ้ย นี่ มัน ฉายาของไรเดนหรอวะ
I must admit, I once thought of groups like yours as opportunists, enablers of war.
นะ ก็
But you've trained our new army well.
ให้มันคุยไป ครับ อืมระหว่างนั้นก็ผมจะ
Order has returned sooner than expected.
เล่า ความแตกต่างของ Metal Gear Rising แล้วก็
Perhaps I was wrong about these
Metal Gear Solid กันนะครับ
private military companies.
Metal Gear Solid นี่เป็นแบบ
We prefer private security providers, sir.
ซีรีส์หลักเลยอ่ะ เป็นซีรีส์หลักของ
Most of Maverick's contracts do focus on security.
Metal Gear ทุกภาค ก็มีตัวเอกเป็น Solid Snake
Yes, well, security can mean many things.
เออ Solid Snake เป็นเกมแนว อ่า Third Person Shooting รอบฆ่า แนวรอบฆ่าครับ ก็
There's a saying I like.
เป็น ก็ เล่นแนวรอบ
One sword keeps another in the sheath.
ฆ่านั่นแหละ แต่แตกต่างจากเกมนี้โดยสิ้น เชิงครับเพราะเกมนี้
Sometimes the threat of violence alone
มัน เน้นบู๊ครับ
is a deterrent.
เน้นฟันอย่างเดียวครับ ไม่มีการสตอง stealth อาจจะมี
Sometimes by taking a life, others can be preserved.
มีบ้างก็นะ ก็เนี่ย
It's the code the samurai lived by.
แต่ก็ เน้นบู๊อย่างเดียวครับ เป็นเกมถือเป็นเกมแอคชั่นเลยครับไม่ใช่
Hmm. A soldier and a philosopher.
ไม่ใช่เหมือน Solid Snake ที่เป็น Third Person
You are full of surprises, Mister Lightning Bolt.
รอบรอบ เลน เออแต่
I could say the same about you, Mister Prime Minister.
ทำไม ถ้าคิดว่าทำไมต้องทำแบบ มึงไม่ทำเกมอื่นไปเลยอ่ะไม่ทำไมต้องใช้ Metal Gear เพราะว่า
What is happening?
มันมันใช้ บอสบางตัวของ
Someone's blocking a lead vehicle.
Metal Gear ครับเป็นแนวคล้ายๆกันอ่ะ
Hold on.
บอสอ่ะ เดี๋ยวดูก็รู้เลย โอเค
Clear the road! This is official state business!
เสียเส้นทาง มึงมาขวางทางกูทำไมอ่ะ กูมีรถถังด้วย โอ้สัตว์มึงไม่กลัวไง ครั้งที่แล้วผมไม่แปลแบบนี้ ถ้าใครอยากรู้ request มาเลย แต่โอ้ เออแต่ผมยังไม่ลบทีนะ แต่มัน fail โคตร fail มากๆอ่ะ
Clear the road! We're authorized to use
กูบอกว่าให้เคลียร์ถนนไอ้สัตว์นี่แม่งกูก็ยิงเลยเห็นไหมเห็นไหมนั่น ทำปาก ทำปากเกือกเกือกเกือกอีก นั่นโอ้โหปัดกระสุนอืมแยกสองส่วนบอกแล้วบอกแล้วเคลียร์เคลียร์ถนน ไม่งั้นกูก็ตายโอ้โห เดี๋ยวคลิปก็ลำบากแบบนี้ครับ นะ เรา ไม่ได้สิเราเรียกทหาร
Leopard one, U-turn. Turning back.
รักษาชาติว่า creep ได้ไงมันต้องเป็น พวกนู้ พวกนึงศัตรูของไรเดนเนี่ยต้องเรียกว่า creep เออ นะอันนี้เราเรียกว่า super creep ก็แล้วกันโอเค เข้าใจกันตรงนี้ด้วยครับพวกฝ่ายดีเราจะเรียกว่า super creep พวก ฝ่ายร้ายเราจะเรียกว่า
A cyborg.
creep โอเคนะ
One of our competitors?
อัปเกรดมาหน่อย
Courtney, what is happening?
อย่างน้อยมัน ก็นะ
We got hit, sir. A cyborg.
เออถึงจะไร้ประโยชน์เหมือนกันก็เถอะเห็นไหมเห็นไหมไม้โชว์เทพ
Exif comes up unaffiliated.
I'll notify all checkpoints. Get Money out of there.
นะ อืม
Yes, sir.
yes sir yes sir oh yeah yes sir นาน yes sir รถถังแม่งดิฟได้วะโอ้โหทำได้ไงวะนี่ไงคลิปผมมาแล้วคลิปผมแล้วโอ้ ควันควันเก็บเรื่องสบายใจ เก็บกับ super creep ได้ไงวะ เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอฮีโร่
We are going to die.
Stay calm.
เรากำลังไปตายใจเย็นไว้เรากำลังโดนล้อมใจเย็นไว้ครับอืมกำลังโดนล้อมเราต้องใจเย็น ความรู้ใหม่ครับท่านประธานาธิบดี ไม่กลัวเว้ยกูโดนล้อมกูก็ไม่กลัวกูคือเอเจนต์สี่สิบเจ็ด
He's got friends on our twelve.
มันไม่ใช่ศัตรูเอ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ใช่
I'm on it.
บิด
Guard the Prime Minister.
เราต้องฆ่ามัน อืมถอดเสื้อ ติว มาหันหน้าไปมองนิดนึง ต้องหันข้างไปด้วยครับโอ้โหเพื่อความเพื่อความเท่ โชว์ครับดาบดาบปฏิญานะครับ ไหน ชักอย่างชาร์จศัตรูก็ร้อยมันชักนะโอเคมีปืนก็ไม่ยิงครับรอรอก่อนรอก่อนร้อยมันชักอืมแล้วก็โชว์เท่ ไอ้ขวางถนนกูจะเวลคนเดียวอย่ามาเข้ามาขวางนะเว้ยโอเคครับ creep สามตัว
Let's get this over with.
creep สามตัวดูว่าไรเดนจะ up level ได้หรือไม่ขอเกมได้ไอ้เหี้ย เป็นตาพร้อมมา มาเลยมาเลย creep มันเลยมันเลย
You.
นี่ไงนี่ไง ต้อง นี่ครับ creep เราต้องให้มันทรมานนิดนึงเอ้ยเอ้ยอย่าครับอย่า
Raiden, you'll need to choose between light and heavy strikes to match the situation.
อีดิ เห็นไหมมัน คานคาน เอ้ยเหี้ยเฟลเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ไงอืม นี่ไงคีบคีบอ้าวตัวนู้นตายไปเลย
Take self-repair units from your foes to replenish your own supply.
อย่านะเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันยังสู้อีกเหรอโหอืมโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวอืมสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหกูไม่เล่นแล้วโอ้โหมันเสียเวลาชิบหายเอ้ยเหี้ยเหี้ยโดนครับกูบอกกูไม่เล่นไงนั่นสมองไหลมึงมึงนี่เล่นเราของมึงฮะมีแค่นี้มึงยังจะเอาอีกหืมเจ้านายที่มึงรับใช้
Raiden, the limo is in trouble.
สำคัญขนาดนั้นเชียวหรือ มา
Get back there, A S A P.
เอาละครับ
I'll add the limo to your sawed-down radar.
ระบบ เบสคัดฟรีเบสโอเคฟรีเบสเนี่ยเห็นไหมเห็นเปล่านี่ตัดได้ทุกอย่างโอ้ยเคเกือบทุกอย่างครับไม่ใช่ทุกอย่างนี่ต้นไม้ต้นไม้เหรอต้นไม้สับครับเห็นไหมสับได้สับได้ดังใจนะดาบยาวประมาณหนึ่งเมตรสับต้นไม้สิบคนออกได้โอ้ my god อืมอืมอืมเอื้อเอื้อตายตายเอ้ยนี่ต้นไม้หายไปไหนวะเอาชิบหายโอ้ต้นไม้กลายเป็นพลังงานสูญสลายไปแล้วโอ้ my god มา
Raiden, it's on the other side of that barricade.
มามา อืมด่าหน้ากันเข้ามาด่าอือเอื้ออืมเท่เท่ตัดขาตัดขาตัดไปตัดไปเอาขาทิ้งให้แล้วกันโอเคนะตูมมาอื้อเฮือตัดไปเอามึงอย่านอนดิใครจะมึงนอนฮะอืมอืมโอ้ยเหี้ยเหี้ยมาตัดไปตัดขาแล้วกันสองคนขาดอืมไหมอะไรไอ้มึงจะเอาเหรอจะเอาอีกมึงพอได้แล้วอืออะไรไอ้เหี้ยอืมไม่เล่นละเล่นแบบจริงๆละจริงจังละนี่นี่นี่เตะอืมอะไรอะไรยังไม่ตายเกินไปแล้วเกินมาตรฐานทั่วไปเพื่อตัวนี้ยังไม่ตายครับอือตายได้แล้วจะเอาเลเวลโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวนึงนี่อ่ะโอ้โหตีเทชิบหายอ่ะดับเลือดมา
What are you doing, Raiden? Get to that limo.
ไม่ดับเหี้ยอะไรเลย โอ้ยสัตว์
If you can't cut through the barricade, try the fence, huh?
ไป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 ฟันฟันฟัน นี่นี่ อืมอืมแก่งเหมือนกันนะเนี่ยโห อืม เฮ้ย บีหนึ่ง มันเห็นมันกูเห็นไหม บีสอง มา มาแล้วครับ ตัว บอสตัวแรกใน intro บอสตัวแรกใน intro ครับนาน กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะไอ้สัตว์ อย่ามาอื้อเห็นไหมบอกแล้วกินปากไม่ใช่เรื่องตลกอืมนั่น สามารถทำลายตึกได้ด้วยโหกินปากมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยซาร่า โตโตเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมึงไม่รีบช่วยท่านประธานาธิบดีก่อนวะ เออไอ้เหี้ย นั่นไงตายห่า มึงเขานอนในรถแล้วมึงก็เออ เสื้อ นั่นเหี้ยอ้วนมาโผล่มาละ ตอนที่ยิ้มใน โอ พี ครับ <laughs> ยิ้มใน intro โอเคเอื้อกูให้บทมึงนิดเดียวมึงทำกับเพื่อนกูอย่างนี้เลยเหรอ เออแค่ยิ้มเดียวมึงก็กวนตีนแล้วนะเว้ยเอ้ย เออเออแงะตาย โปรแกรม execute อะไรไม่รู้ ตายห่า โอ้ท่านประธานาธิบดี อืมแม่ง หลอน โอ้ทำไมต้องหิ้วหัวด้วยวะเออ มึงจะพาไปทำไมเนี่ย หยุด มาแล้ว The Hero มึงจะเอาพระของกูไปไหน
Huh. So you're Jack.
มึงคือแจ็คใช่ไหม เออ
What do you want with the Prime Minister?
มึงจะทำอะไร
I want him dead.
ฉันอยากให้มันตาย
Nothing personal, of course.
Nothing personal เพิร์ด
Africa's just getting a bit too peaceful. What? Business ain't been the same since they shut down S O P.
อะไร
A clean break from the war economy.
พูดอะไรของมันไม่รู้ กูกูแปลไม่ถูกโอ้ยตัดอืม
Huh.
ไอฮุนไอฮุน
Well, some of us like that economy.
ยืนนิ่งใช่นะ มึง
How's an honest warmonger supposed to make a living? This is your answer?
อืม
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ มีการชักดาบ
Don't do it!
มีการชักดาบ อืมแล้วก็ดู
Don't worry now. I won't.
เออไม่ต้องห่วง ผมไม่ทำเดี๋ยวนี้หรอก
Not while he's still useful.
มันต้องการล้วงความลับจากท่านประธานาธิบดีครับแต่ไม่รู้ความลับเหี้ยอะไร
So long.
อาจจะเกี่ยวกับ ดิวโดที่ขาดตลาดอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้โอเคเอ้ยมา มาแล้วครับตอนนี้ เราจะได้สู้กับ mini boss ครับ mini boss mini boss ตัวแรกโอเค
What?
เลยอีกลูกหมา
They have a Metal Gear?
มองหน้าด้วยโอ้ยเดี๋ยว
Here?
มันหน้ามัน ไหนมันหน้ามันวะ
Raiden, take out that U M G and get out.
มันหน้ามันเอ้ยมันหน้ามันมันหน้ามันมันหน้ามันหน้าครับมันหน้า มาดิเอ้ยมันหน้ามามา ต้องฟันขาฟัน หน้ามันยากเลยอืมนี่ยังไงอ่ะอืออือ อ่าถอยถอย ตัวเท่าขี้มดมึงกลัวเหรอฮะไอ้มินิบอสมินิบอส เหมือนหน้ามันเอ้ยเอ้ยนี่จะเหยียบเอ้ยกูรู้
Use blade mode to damage its armor.
มา ตัดต้นไม้ครับตัดต้นไม้ตัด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 เอื้อ หน้ามัน
Use your ninja run to deflect those shots.
กูเดินไม่ได้ เฮ้ยจะหนีไปไหนน้อง หนีไปไหนน้องวิ่งครับเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮือ
They swapped out the hydraulic shatter for a plasma cannon.
ไอ้เชี่ย นั่นเลือดหรือพะแนงหมูโอ้โหแม่งรัดแบบนี้เลยโอ้ยสัตว์ ฆ่ากูเลยเถอะ หลบดิโอ้ยจะแก๊กหาพ่อมึงอืม เดี๋ยวตีนู่นทำไมวะอ้าวเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไรบอกว่าเอ้ยตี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 อืม สับครับรัวรัวรัวอย่าหยุดอย่าหยุดยั้งเราจะไม่หยุดยั้งจนกว่าเป้าหมายจะสิ้นชีพเอื้อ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  อืม อะไรนั่งยองอ่ะนั่งยองอืมกระโดดครับกระโดดกระโดด กระโดดนะฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยแหมวัน อะไรวะมามาลงมาเออ นี่รู้ทางหมดแล้วเอ้ยเอเดนเอ้ยเอเดนเอ้ยตาบอดเหรอวะ โอ้ใส่แว่นตาแล้วมึงยังตาบอดอื้ออื้อเฮ้ยจะไม่รอผมด้อยคนอื่นครับโอเค นะ เราจะไม่ด้อยผมด้อย เฮ้ยเราก็ไม่ได้รอนี่หว่า อืมมันก็เป็นจริงโอเคมาอีกข้างนึง นี่นั่นนั่นนั่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกูรู้มึงจะทำอะไร
Use the ninja run to dodge that plasma.
นี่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  เอ้ยเดี๋ยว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 มามา นี่นี่นี่ตีตีครับตีตีครับตีตีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเท่เฮ้ยอย่า โอ้ยเฮ้ยน่าคิดปะมามามา นี่นี่โหดสัตว์ไหมละมึง อ่ะฮะ ไหนวะ ขามอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไอ้ข้างนู้นโอ้ยสัตว์เอ้ยหนีไม่ได้มามามา ซ้ายขวาซ้ายเอ้ยอย่า โอ้ยโอ้ยเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะไม่ใช่ที่นะน้องเป้าหมายไม่ใช่ที่น้อง เราสามารถพุ่งชนได้โอเค สับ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 รัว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 อีกรัวอีกอืมใช้เมาส์เลยเริ่มคลิกอืมใช้เมาส์โอเคยัดเคยัดแปดมา ตีครับตี
Now, Raiden, take it down.
โอ้ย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 ขีปนาวุธ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย
Catch that missile before it blows.
เยอะเยอะเยอะกันไปแล้ว นี่โอ้ยเชี่ยอย่ามาทางนี้ อ่
Stop that plane!
อ่า ไอ้เดียว นี่แน่อืม ดวลพลังกันครับโอ้โห นี่ ดาบเข้าบ้านเหรอกูไม่กลัวเห็นไหมกูยกได้โอ้โหไอ้สัตว์ นี่กระจอกกว่ามึงกูยกได้เห็นไหมกูยกมึงได้เออก็ไม่ยกแต่แรกนะไอ้สัตว์เอ้ย สับอืม สองท่อนครับ ตาย เอฟเฟกต์ระเบิดข้างหลังโอเค ตามกระแสพ
Хорошо. Very good.
ระเอกนิยม
But do not rest easy just yet, huh?
Big Boss ก็ได้เสร็จสิ้นไป rank B เอ้ยเราไม่สน rank ครับเราเล่นแบบเอามันอ่ะเออ เนี่ย อือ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 เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
He's on the other side of that collapsed building. Go!
โอ้ฟันไม่เข้าโอเคครับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ นะ จบจบไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำอีก part อืมโอเคนะครับโอเค เอื้อ combo เอื้อซ้ายขวาเปลี่ยนโหมดปับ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 บ๊ายบายเอื้อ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 